โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ กลับมาจากโรงเรียน กลับมาจากโรงเรียน ก็มีอาหารรองรับ เยอะเลยนะคะ กล้วย กินกล้วยค่ะ กินกล้วย เต้ามิ่งกินกล้วยครับผม เอากินเบิ้ง กินให้อิ่มเด้อครับเด้อ <laughs> อยู่โรงเรียนก็กินคักแล้วมาบ้านกินอีก กินหมดบ่น้อนี่น้อ กินหมดบ่ครับ กินหมดบ่ อ้าว ผมมาสิกินให้หมดอยู่ครับ <laughs> เอ้ย แม่กับสาวอยู่มับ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 เลยแม่น พุ่น โอ้ เอากินเข้าไป กินเข้าไปครับ กินเข้าไป กินให้อิ่มเลยครับ สิกินหมดบ่น้อนี่น้อพุ่น โอ้โห จับบานใส่เลย เอาทางนี้เด้บาทนี้ โอ้ย กินหมดบ่น้อผมนี่น้อ <laughs> มื่นตาบ่ขึ้น เอา ฝงลิงลิง ฝงลิงลิง อุ้ย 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 ฝนลิ้นแล้ว ฝนลิ้นแล้ว ทั้งพี่มิ่ง ทั้งพี่ ฝนตกแล้ว กินให้เมิด กินให้เมิด โอ้โอ้โอ้ อยากนอนละวะนี่ โอ้ อยากนอน อยากนอน เศร้าก่อนก็ได้ เศร้าก่อนก็ได้ ถ้าตกมื้อแลง ตกมาตอนดึกๆก็ได้ นั่น เซาก่อน โอ้ บอกได้วะ <laughs> บอกได้เลย บอกได้เลย ฝนบอกว่าสิเซาตกก่อนว่าซั่นว่า กินหมดบ่น้อแม่กับลูกนี่น้อ แม่ก็พุงกางไปหมดล่ะ กินให้หมดเด้อมิ่งเด้อ อย่าฟ้าวหลับเด้อ อย่าฟ้าวหลับเด้อ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด ฮะ โอ้ย ผมแซ่บครับ ผมแซ่บ กินให้หมด แม่กับพ่อแม่พุ้น จักสิหมดบ่หมดเด้อแม่เนี่ย โอ้ย กลมบอกเลย ส่ำกันกับแม่โมเมเลย ท้องครับท้อง <laughs> ท้อง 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 หล่ากินหมดบ่ครับ หล่า หล่าครับ กินหมดบ่ หล่าครับ หล่า <laughs> หล่าครับ สิกินหมดบ่ โอ้ย <laughs> เอ้ย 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 โอ้ โอ้ พี่ดาวหาว โอ้ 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 ตีหางแล้วเด้อ ตีหางแล้วเด้อ กินให้หมดเด้อครับ มื่นตาสิบ่ขึ้นแล้วผม <laughs> ลืมตาไม่ขึ้นแล้วผม พนันเลยว่า แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ล้มแล้ว แล้วก็หลับแล้ว ถ้าบ่ห่วงกินนะ หลับแล้วปานนี้ อุ้ย ไก่ ไก่เอ้ย ไก่ อย่ามาใกล้เด้อ แต่ว่าผมกำลังง่วง ระวังเด้อครับ อีหูวึบ วึบ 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 กินเลยครับ กินเลย ลากตะกร้าเข้าไปแล้ว <laughs> ลากเข้าไป ลากเข้าไป กินให้หมด มื่นตาบ่ขึ้นแล้ว บ่ขึ้นแล้วตาผมครับ <laughs> ลืมตาบ่ขึ้นแล้วครับผม โอ้ เป็นจั่งใดน้อ สมาห้าวแท้น้อ สมาห้าวแท้น้อ นั่น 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 ช้างพัง ช้างพัง พุ้น แม่ยังเอาได้อีก <laughs> เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ ทางนี้ ทางนี้ บาดนี้ เออ หลับตามิบ มิบ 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 เออ คว่ำเลย คว่ำตะกร้าเลย โอ้ เอาผมอยู่ครับ เอาผมอยู่ บ่เหลือครับ ก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากๆ ก็ขอให้แม่ FC มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะคะ เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนเลยนะคะ แม่ๆ FC พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ